ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนต้องดีใจแน่นอนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรม Free Fire ฉลองครบรอบ5 ปีนะครับเนาะตอนนี้มีการแจกผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะก็ยังไม่ตกใจนะครับน้องๆแต่นะครับเนาะจะมาแจกทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็แจกชุดฟรีๆเยอะแยะมากมายด้วยนะครับที่แบบว่าทุกคนยังไม่รู้นะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เพิ่งอัปเดตข่าวสารลงมาใหม่ล่าสุดนะครับเนาะในเพจ Garena Free Fire ในไทยแลนด์ของเราเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครนะครับเนาะอยากได้ในของฟรีๆก็คือติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับวงน้องพี่จะมาบอกข่าวสารฟรีนะครับเนาะหรือว่าบอกข่าวสารล่วงหน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของฟรีต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับเพชรฟรีจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่า 300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับที่แบบว่าแจกให้ FC หรือว่าแจกให้คนดูเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าอยากได้ก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะจะแจกในวันที่ 27 นะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถรับได้นะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็เป็นแบบว่าโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีการแจกร่มนะครับเนาะก็คือเลเวลไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะครับวงน้องกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องก็จะประมาณเลยครับวงน้องแล้วก็อันต่อมานะครับน้องก็คือลุยให้สุดนะครับเนาะมันทุกสมรภูมินะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ร้านค้า diamond นะครับเนาะก็เป็นการกลับมานะครับเนาะในส่วนของชุดทรชนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับเนาะพี่ก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดทรชนนะครับวงน้องก็จะกลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะชุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต่างประเทศนะครับเนาะก็คือเป็นชุดที่แรงมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าจะกี่ปีนะครับถึงจะกลับมาขายอีกนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้กลับมาครั้งนี้แล้วก็รีบเอาได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่รู้เลยนะครับเนาะว่าอีกกี่ปีถึงจะกลับมาขายนะครับเนาะเพราะว่าชุดนี้นะครับก็แรงๆกับ ถ้าปักธงนะครับวงน้องก็พอๆกันเลยนะครับเนาะใน2ชุดนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ก็รอได้เลยนะครับเนาะกลับมาแน่นอน 100% นะครับวงน้องจ้ากลับมาในวันที่ 10นะครับเนาะเป็นต้นไปนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสุ่มนะครับเนาะเป็นการสะสมลูกแก้วให้ครบ5ลูกนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ก็จะมีการกลับมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องสำหรับสายฟรีนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะตะลุยแผนที่ใหม่นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะจะมีแผนที่ใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องจะมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเขาเขียนว่ารับตัวละครฟรีนะครับเนาะก็เป็น GB นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถรับตัวละครได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ ยังจะมีทางด้านของมาเชเต้นะครับเนาะที่แบบว่าลงโหมดใหม่นะครับเนาะให้ครบ4เกมนะครับวงน้องก็รับไปแบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นของฟรีตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาบอกวิธีการรับนะครับเนาะว่าสามารถรับผนึกคริสตัลได้ฟรีๆจากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็วันที่รับนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับวงน้องก็คือผนึกคริสตัลที่เราจะได้รับนะครับเนาะก็จะมี2ลูกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนที่เป็นกิจกรรมลับพี่ก็จะบอกนะครับเนาะอันไหนที่เป็นไม่กิจกรรมลับพี่ก็บอกเหมือนกันนะครับวงน้องก็ถือว่าติดตามไว้ได้เลยนะครับเนาะได้ของฟรีแน่นอน 100% นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับวงน้องก็คือจุดแรกที่สามารถรับผนึกคริสตัลได้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาให้เราได้รับแบบนี้นะครับเนาะก็ทำภารกิจแล้วก็เราจะได้ไปรับในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็คือจะมีของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมเก่านะครับที่แบบว่าเคยอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือปีนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของหัวหานแมวนะครับวงน้องที่แบบว่าทำภารกิจแล้วก็รับนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตร diamond นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมนะครับที่สามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับวงน้องรับได้จากตรงนี้นะครับเนาะ1ลูกเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถือว่าเราได้มาแล้ว1ลูกนะครับเนาะจากกิจกรรม login รายวันหรือว่าทำภารกิจรายวันนะครับเนาะจากตรงนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับรับได้แค่1ลูกเท่านั้นนะครับเนาะไม่มีสิทธิ์รับได้มากกว่านี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เท่ากับว่าเราได้1ลูกนะครับเนาะก็เท่ากับว่าเราได้1ชุดแบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องจะมาแจกแน่นอนนะครับเนาะในวันที่27นะครับวงน้องก็ จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นวันกิจกรรมเริ่มนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวันที่ 27 ได้รับแน่นอนนะครับเนาะไม่ใช่แค่ผนึกคริสตัลนะครับน้องๆก็คือยังมีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็อีกหนึ่งลูกนะครับเนาะเราสามารถหาได้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอีกหนึ่งลูกเราสามารถหาได้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านในส่วนตรงนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของส่วนแบบนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถหาได้นะครับเนาะก็เราลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโหมดใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเด็กเข้ามานะครับวงน้องหรือว่าการเก็บผนึกคริสตัลนะครับเนาะหรือว่าเรียกเป็นว่าเศษผนึกคริสตัลดีกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราจะได้สะสมตัวนี้นะครับให้ครบ100นะครับเนาะเพื่อไปแลกอีก1ลูกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถามว่าหาได้จากไหนนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะก็คือในการหาผนึกคริสตัลหรือว่าเศษผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็หาได้จากโหมดทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็โหมด rank นะครับเนาะในโหมด 4 vs 4นะครับเนาะก็ทุกโหมดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น Battle Royale นะครับเนาะก็สามารถลงไปเล่นได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าแล้วแต่เราจะได้รับนะครับเนาะบางเกมก็รับ10นะครับเนาะบางเกมก็รับ12แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็บางเกมนะครับน้องๆก็คือได้แค่2ได้แค่3เท่านั้นนะครับเนาะแต่รวมๆแล้วนะครับน้องๆก็คือเราจะได้นะครับเนาะก็มีกำหนดด้วยนะครับน้องๆก็เราจะได้แค่100เศษผนึกคริสตัลเท่านั้นนะครับเนาะไม่สามารถเก็บได้เยอะกว่านี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้นะครับน้องก็รอได้เลยนะครับน้องในวันที่ 27 เดือนนี้นะครับน้องก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับน้องก็แจกให้ฟรีๆของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องหลายๆคนก็น่าจะได้ดูแล้วนะครับเนาะตารางการแจกของนะครับในกิจกรรม Free Fire นะครับเนาะก็คือเป็นการฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับเนาะก็ถือว่า Free Fire ก็อยู่มานานพอสมควรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่อยู่มานานไม่เท่าคนบางคนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่รู้จักออกนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ออกสักทีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ Free Fire ของเรานะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะเดินทางมาถึง 5 ปีแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรจากพี่นะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรจากเกมนะครับเนาะก็ขอกันได้นะครับวงน้องทางด้านของ GM นะครับเนาะเขาก็จะแจกให้นะครับวงน้องก็คือถ้าไม่พอใจอันไหนนะครับเนาะก็คอมเมนต์บอก GM ได้เลยนะครับเนาะ GM ก็จะไปบอกนะครับเนาะฝ่ายบริการของ Free Fire นะครับวงน้องก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะอยากขออะไรก็ขอกันมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้ละกันอันไหนที่พอแจกให้ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณแล้วนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาสอนรับผนึกคริสตัลนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้อง ถ้าใครอยากได้อะไรนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้เลยคลิปนี้พี่ก็มาบอกเท่านี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีจากพี่หรือว่าอยากรู้กิจกรรมข่าวสารใหม่ๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย